แอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ คลิปนี้ใครที่ชอบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการตกแต่งในแบบ scandinaviandesign หลงใหลในความเรียบง่าย แล้วก็ชอบที่สไตล์นี้เนี่ยเขาเน้นการใช้ประโยชน์ใช้สอยสูงสุดนะครับ ต้องดูเลยนะครับ ผมพาทุกคนมาที่โชว์รูมของ IMG Comfort นะครับ เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเมืองซิคิเวนประเทศนอร์เวย์ครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีภูเขาสูง แล้วก็มีธารน้ำแข็งลึกที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเมืองนี้เนี่ยยังเป็นที่ตั้งของ IMG Design Center ครับ เป็นทั้งโชว์รูม ห้องออกแบบ วิจัยและพัฒนาของแบรนด์นี้เลยด้วยนะครับ เรามาดู Product ในภาพรวมของเขานะครับ ก็จะสัมผัสได้ถึงความเป็น scandinaviandesign ชัดเจนมากๆ จากฟอร์มแล้วก็เส้นสายที่โค้งมนนะครับ ที่สำคัญคือแค่เรามองเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเป็นเก้าอี้ไซส์ใหญ่ที่น่าจะโอบอุ้มแล้วก็รองรับสรีระของเราได้ดี ซึ่งพอผมมานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้จริงๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า signature ของแบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นเก้าอี้ในแบบ Armchair แล้วก็ Relaxer นะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้พักผ่อนที่เราสามารถนั่งได้สบายเลย แล้วก็วางได้เกือบทุกมุมของบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงานก็ได้นะฮะ หรือว่าจะวางใน study room อ่านหนังสือชิลๆก็ได้ หรือแม้กระทั่งการวางในห้องนอนครับ เอาไว้ข้างเตียงเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ signature ของแบรนด์นี้เนี่ยจะมีเก้าอี้อยู่ 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือ Space ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Relaxer ซึ่งเดี๋ยว 2 รุ่นนี้ผมจะมาเจาะลึกเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูเก้าอี้ดีไซน์อื่นๆ คอลเลกชันอื่นๆของเขากันก่อนครับ นอกจากเก้าอี้เนี่ยก็ยังมีcategory ของโซฟาที่สามารถวางในห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีหลากหลายดีไซน์แล้วก็หลายขนาดเลย อย่างรุ่น N Series เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ดีไซน์เรียบ clean minimal ขาด้านล่างจะโปร่งครับ ที่วางแขนด้านข้างก็ดูเพรียว ฟอร์มโดยรวมเนี่ยจะดูslim โปร่ง ส่วนอีกรุ่นก็คือ G Series ครับ จะเป็น mass ที่ดูใหญ่ ด้านล่างปิดทึบ ดูแข็งแรง อบอุ่น เหมาะกับการที่เราจะมา gather รวมตัวกัน แล้วก็สามารถจะรองรับสมาชิกได้เยอะเลยครับ ซึ่งก็มีหลาย feel ให้เลือกเลยนะ แล้วแต่ว่าเราจะ customize ปรับขยายขนาดเล็กใหญ่ให้เข้ากับแปลนห้องได้ ทั้งแบบ 2 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง หรือจะเป็น L shape ก็ได้ รวมถึงยังมีโซฟาที่ดีไซน์เหมือน modular ที่สามารถเอา unit ย่อยๆเนี่ยมาเรียงต่อกันได้อีกด้วยครับ และอีกหนึ่งประเภทสุดท้ายก็คือเก้าอี้สำหรับทำงาน ซึ่งทางแบรนด์นี้ก็มีอีกเช่นกันครับ นอกจากนั้น Product ของทาง IMG Comfort เนี่ยจะมีทั้งระบบปกติ แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่เราสามารถจะกดปุ่มปรับระดับต่างๆ ทั้งบริเวณหัว ส่วนลำตัว แล้วก็ยืดขาได้ด้วยนะครับ ถือว่าครอบคลุมการใช้งานแทบทุกพื้นที่ของบ้านเลย สิ่งหนึ่งที่แบรนด์นี้ให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของ ergonomics หรือว่าหลักการยศาสตร์นั่นเองนะครับ ถ้าอธิบายโดยง่ายก็คือมันเป็นศาสตร์ของการออกแบบที่คำนึงถึงเรื่องสรีระของร่างกายมนุษย์เรานี่แหละครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนั่งยืนนอนกินหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะเห็นว่าท่าทางแล้วก็สรีระส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปหมดเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยเก้าอี้หรือเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกออกแบบมาเนี่ยมันจะต้องมีระยะที่สัมพันธ์กันกับสรีระแล้วก็ท่าทางของเราครับ ถ้าเกิดว่าดีไซเนอร์เขาไม่ได้เอาตัวเลขของระยะพวกนี้เนี่ยมาคิดเนี่ยโอ้โห จะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับ อย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะเวลาเราทำงานเนี่ยที่หลายๆคนชอบพูดถึงออฟฟิศซินโดรมนะถ้าเกิดว่าความสูงของโต๊ะกับเก้าอี้ไม่สัมพันธ์กัน รวมไปถึงความสูงของหน้าจอคอม หรือแม้กระทั่งคีย์บอร์ดที่เราวางเนี่ยถ้าทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่พอดีเนี่ยทำงานไปก็ปวดหลังปวดคอเมื่อยไปหมดเลยนะครับทางแบรนด์ IMG Comfort เองเนี่ยเขาก็เลยอยากที่จะสร้างเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ลืมที่จะลงลึกในเรื่องของ detail ความ craft ในงานออกแบบแบบดั้งเดิม แล้วก็ไปผสานกับเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัยครับทำให้สุดท้ายเนี่ยได้ออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตามแบบฉบับของสแกนดิเนเวียนแท้ๆเลยครับ ตอนนี้ก็จะมาเจาะลึกเก้าอี้ที่เป็น signature ของแบรนด์นี้กันนะครับ โดยเริ่มจากรุ่นแรกที่มีชื่อว่า Space ก่อนเลย รุ่น Space เนี่ยจริงๆ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับที่ผมนั่งตอนเปิดคลิปนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคนละสีกันนะ สำหรับเก้าอี้ Space เนี่ยทางแบรนด์จะให้นิยามว่าเป็น Modern Scandinavian นะครับ เราก็จะเห็นเส้นสายที่มันแสดงความเป็น character ของ scandinaviandesign ชัดเจนมากๆนะครับ เส้นสายโค้งมนที่ไล่ไปตั้งแต่ส่วนของเนี่ยที่นั่งด้านล่างขึ้นมาจนถึงส่วนที่เป็นพนักพิงหลังนะครับ ไปจนถึงส่วนที่มันรองรับส่วนช่วงคอ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของที่วางแขนนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะดีไซน์มาให้มันเป็นเส้นโค้งที่แบกออกแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็สามารถรองรับเวลาเราวางแขนได้ดีเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นดีไซน์ที่มีการเน้นก็คือส่วนของไม้วีเนียร์ตรงนี้เนี่ยครับ มีการเปลี่ยนวัสดุนะ แต่ว่ามันก็ช่วยขับเน้นฟอร์มตรงนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สร้าง mood and tone feeling ความ warm ความอบอุ่นให้กับห้องของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วย ก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบของเก้าอี้ที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยเส้นสายเรียบง่าย แล้วก็มีความชัดเจนในแบบของ scandinaviandesign ไม่ได้ดูเทอะทะเลยนะครับ เราเห็นฟอร์มที่สวยงามของเก้าอี้รุ่นนี้แล้วนะครับ หลายๆคนเองอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วโครงสร้างภายในหรือว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ย มันมีความแข็งแรงทนทานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่โชว์รูมของ IMG Comfort เนี่ยครับ เขาจะมีนี่ฮะ เป็น section หรือว่ารูปตัดเพื่อโชว์โครงสร้างของเก้าอี้ให้ดูด้วยนะครับ ว่าภายในเนี่ย เป็นยังไงวัสดุทำมาจากอะไร ซึ่งไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่นี่ฮะโฟมสีเหลืองตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นโฟมเกรดสูงที่ไม่ได้มาจากการตัดชิ้นโฟมเหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่หล่อขึ้นมาด้วยโม ผ่านกรรมวิธีหล่อเย็น Cold Cure Foam Technology นะครับ เพื่อให้เราได้รูปทรงโค้งมนเฉพาะรุ่นนั้นๆเลย เท่ากับว่าในกรรมวิธีการผลิตเนี่ยนะครับ เขาจะหล่อโฟมขึ้นมาทีละตัวเลยนะครับสำหรับเก้าอี้รุ่นนั้นๆเลยทำให้เราสามารถคงรูปทรงของโฟมไว้ได้ตลอดอายุการใช้งานครับ ฟอร์มของเก้าอี้ก็จะนุ่มแน่นไม่ยุบยวบ แล้วก็รองรับสรีระได้ตาม ergonomics เลยแหละครับ ที่สำคัญโฟมนี้เนี่ยก็จะหุ้มโครงเหล็กกับสปริงที่เป็นแกนรับน้ำหนักด้านหลังเก้าอี้นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อความสบายแล้วก็ทนทานแข็งแรง ส่วนชั้นถัดมาจะเป็นโฟมโพลียูรีเทนนะครับ ที่เห็นเป็นสีขาวเนี่ยจะเป็นเส้นใยที่มีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นสูงเพิ่มให้อีกชั้นหนึ่งครับ ด้านล่างส่วนนี้ที่เป็นไม้เนี่ยเขาจะใช้การเคลือบไม้แบบอัลตราโซนิกนะครับที่มี layer ไม้กว่า 24-32 layer ประกอบเข้ากับโครงสร้างเหล็กครับทำให้มีความแข็งแรงกว่าไม้จริง แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าด้วยครับ ส่วนขาเก้าอี้ด้านล่างเนี่ยก็มีหลายแบบเลยนะครับ ทั้งแบบมันเงาดำด้าน แบบมีไม้บางส่วน ซึ่งก็เป็น detail เสริมที่เราสามารถ customize เลือกได้ตามความชอบเลย กระบวนการผลิตของแบรนด์นี้เนี่ยจะเลือกใช้วัตถุดิบที่ผ่านการรีไซเคิลทั้งโฟมและก็ไม้นะครับ โดยที่ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม ลดการสูญเสียทรัพยากรและพลังงาน ก็ถือเป็นอีกเสน่ห์ของแบรนด์แบบสแกนดิเนเวียนครับ เก้าอี้รุ่น Space เนี่ยนะครับมันจะมีแบบที่สามารถปรับระดับได้แบบ manual กับแบบที่เป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้ผมให้ดูตัวรุ่นที่เป็น manual ก่อนนะครับ เขาจะมีสายที่คล้องตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะดึง แล้วก็ปรับระดับส่วนของพนักพิงหลังได้นะครับ อยากจะเอนมากเอนน้อยนะแต่ถ้าสมมุติว่าผมดึงแล้วก็ดันไปจนสุดเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ฮะส่วนที่มันพับอยู่ด้านใต้เนี่ยมันจะยืด extend ออกมานะครับ แล้วก็เป็นส่วนรองขาให้กับเราได้เลย ซึ่งเราก็สามารถจะนี่เอนหลังนอนสบายๆได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่รองรับสรีระเราได้ดีมากๆเลยนะ แต่สำหรับรุ่นที่มันเป็น manual แบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ส่วนที่มันเป็นพับแล้วก็รองขามาแบบนี้เนี่ย เราสามารถจะเพิ่มเติมด้วยการมีเก้าอี้ stool สำหรับวางขาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือก เพราะว่าในรุ่น Space เองเนี่ยเขาจะมี detail ของตัวรุ่นที่แบบว่าให้เราสามารถ customize ได้เยอะมากเลยครับ แล้วก็รุ่น Space จะมีอีกแบบหนึ่งเป็น Space Power นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าไว้ แล้วก็จะมีสวิตช์ที่สามารถปรับระดับได้โดยง่ายเลยนะครับ นี่ผมลองเลื่อนปรับให้ดูนะ เอนหลังมากน้อยแล้วแต่ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของที่รองขาด้านล่างเอง ก็สามารถจะกดเพื่อให้มันนี่ extend ยืดออกมาได้ สบายมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าปรับระดับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวสูง ตัวใหญ่ตัวเตี้ยยังไงเนี่ยสามารถจะปรับให้เข้ากับสรีระของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่น Power เองเนี่ยมันจะมีแบบที่เขาเสียบปลั๊กคาไว้กับอีกแบบหนึ่งที่เมื่อกี้เราให้ดูตัวสีเหลืองเนี่ยตัวนั้นจะเห็นว่ามันไม่มีสายไฟนะครับ ก็คือมันมีการชาร์จไฟในตัว แล้วก็สามารถจะยกย้ายไปตั้งไว้ตามที่ต่างๆในบ้านได้เลยครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูเก้าอี้ signature ของแบรนด์นี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะมีชื่อว่า Relaxer ครับ จากฟอร์มเนี่ยจะเห็นว่ามีความแตกต่างจากรุ่น Space ที่เราดูนะ ด้วยฟอร์มเนี่ยจะดูมีความหนาแน่นดูแข็งแรงแล้วก็ดูทึบเลยนะครับ มันเป็นเก้าอี้สุขภาพครับ สามารถที่จะกระจายการรับน้ำหนักร่างกายได้นะครับ แล้วก็ลดความตึงของกล้ามเนื้อได้ด้วย ซึ่งพอผมนั่งลงไปเนี่ยสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ โหการ support การรองรับสรีระต่างๆเนี่ยดีจริงๆ แล้วก็มันจะมี feeling อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือเก้าอี้ตัวนี้มันจะมีความเป็น rocking chair ด้วยนี่ โยกได้นะครับดูสบายมากๆเลย ทีนี้ด้วยดีไซน์ของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเก้าอี้ที่เน้นมาให้เรานั่งพักผ่อนสบายๆได้เลย เราก็จะมี 3 ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือเล็กกลางใหญ่ รวมถึงรูปแบบของการปรับเอนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ manual แล้วก็แบบ power เลยนะครับ ซึ่งแบบ manual เนี่ยเขาจะมีคันโยกอยู่ที่เราสามารถดึงปุ๊บหลังเอนแล้วก็มีส่วนของที่รองขาขึ้นมารองรับได้เลยนะครับ ส่วนแบบที่เป็น power เองเนี่ยก็เหมือนเดิมครับจะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ สามารถจะปรับได้ทั้งในส่วนของคอนี่ แล้วก็รวมถึงในส่วนที่รองหลังเราด้วยนะครับ มันจะมีส่วนที่ยื่นออกมากับส่วนที่หุบลงไปครับ เราก็จะมีส่วนของที่รองขานะครับ ซึ่งพอเราดันขึ้นมาจนสุดเนี่ยข้างหลังก็จะเอนแบบให้เรานอนได้เลยนะครับเป็น feeling ที่สบายมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเก้าอี้ที่เรื่องของการรองรับเนี่ยพอมันนั่งจริงๆแล้วเฮ้ยมันดีจริงๆนะ อีกอย่างหนึ่งคือตรงส่วนของปุ่มสวิตช์ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีช่อง USB ที่เราสามารถจะชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ detail การเย็บ ซึ่งบริเวณขอบเนี่ย detail การเย็บก็คือดีมากๆ ซึ่งการเย็บแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นความประณีตที่ทำให้เราสามารถจะได้ฟอร์มของเก้าอี้ที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะนั่งๆไปนี่โอ้โหมีเคลิ้มหลับแน่นอน หรือแม้กระทั่งใครที่กำลังมีลูกเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะครับสามารถจะใช้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสำหรับเป็นเก้าอี้ที่ให้นมลูกได้สบายเลย แล้วก็เนี่ยกล่อมลูกไปด้วยได้นะครับ นี่ยกโยกอะไรแบบนี้ได้ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น Relaxer เนี่ยเราสามารถจะเอาเก้าอี้ Relaxer หลาย ๆ ตัวเนี่ยมาต่อกันได้นะครับ เพื่อให้เป็นเก้าอี้ในลักษณะเหมือนแบบเก้าอี้โรงหนังเลยอะแล้วก็บ้านใครที่มี home theater เนี่ยนะครับก็สามารถจะเอา Relaxer หลาย ๆ ตัวเนี่ยไปวางได้เลย โดยที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยน accessory บริเวณที่วางแขนนิดนึงนะครับ จากที่วางแขนธรรมดาแบบนี้เนี่ยพอมันเอามาต่อประกอบกันเนี่ยมันจะเป็นที่วางแขนที่สามารถจะเปิดยกออก แล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำเก็บของต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เป็นลักษณะของ modular unit ที่สามารถจะต่อขยายได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Lift Relaxer นะครับ ทรงแล้วก็ฟอร์มเก้าอี้จะเป็นแบบรุ่นนี้เป๊ะเลย เพียงแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นที่เขาจะมีฟังก์ชันที่สามารถจะยกตัวเก้าอี้ขึ้นมาได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการลุกนั่งเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ก็ถือว่าจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่ได้เห็นเก้าอี้แล้วก็โซฟาของ IMG Comfort ไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาพูดถึงวัสดุหุ้ม แล้วก็โทนสีที่เราสามารถจะ customize เลือกได้ตามความชอบหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะไปดูก่อนก็ได้นะว่าบ้านหรือว่าห้องที่เราจะตกแต่งเนี่ยมีโทนสีแบบไหนนะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้มันไป match กันก็ได้ หรือถ้าเกิดเฟอร์นิเจอร์นี้มันเป็นชิ้นเอกก็อาจจะเลือกให้มันมีความโดดเด่นออกมาเลยก็ได้นะครับ เขาจะมีแคตตาล็อกให้เราเลือกเลยนะครับว่าอยากจะได้เป็นหนังแบบไหน โดยจะมีทั้งหนังวัว top grain หนัง grain คุณภาพสูงที่ผ่านการย้อมสีเกรดพรีเมียมหลากหลายสีนะครับ แล้วก็ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มหรูหรา คงทนใช้งานได้ยาวนานครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ชอบแบบผ้าเนี่ยทางแบรนด์ก็จะมีผ้าโพลีเอสเตอร์หรือว่าผ้าวูลหลากหลายโทนสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ รวมถึงจะมีผ้า smart fabric ที่คุณสมบัติเจ๋งมากๆ เพราะว่าป้องกันคราบสกปรกได้ ถ้าเกิดเผลอทำน้ำหกหรือว่าซอสเลอะเนี่ยก็จะไม่ซึมเข้าเนื้อผ้าครับ เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ทนต่อความชื้นอีกด้วยครับ ถ้าเกิดว่ามาที่โชว์รูมเนี่ยก็สามารถจะมาลองสัมผัสเนื้อหรือว่าดู texture ของจริงได้เลยนะครับ โทนสีก็มีให้เลือกเยอะ เราสามารถที่จะ mix and match สีชุดโซฟาให้เข้ากับเก้าอี้ได้ตามที่ต้องการ รวมถึง accessories ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีทั้งอย่างเก้าอี้ก็จะมีบางรุ่นที่เป็นขาเก้าอี้ไม้ ขาเก้าอี้ไม้แบบกลม ขาโซฟาเองก็เลือกสีไม้ด้วยนะครับ หรือว่าสีของไม้ตรงพนักที่วางแขนเองเนี่ยก็เลือกได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็มีความปราณีตมากทีเดียวครับ นอกจากเก้าอี้รุ่น Space แล้วก็ Relaxer แล้วเนี่ยนะครับ ไหนๆมาที่โชว์รูมแล้วผมขอแถมอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Nordic ครับ รุ่นนี้ก็มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็น่าใช้อีกเช่นเดียวกันครับ ตัวฐานหรือว่าขาเก้าอี้ของรุ่นนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ให้เลือกเป็นแบบไม้ยางพาราวงกลม หรือจะเป็นแฉกแบบดวงดาวก็ได้นะครับ และเราก็สามารถจะเลือกสีของไม้ได้ด้วย นอกจากนั้นเขาจะมีเป็นสตูลที่รองขาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนขาให้กลายเป็นขาแบบที่ติดล้อเนี่ยรุ่นนี้ก็จะกลายเป็นเก้าอี้ Nordic Office ที่เหมาะสำหรับการทำงานมากๆ สามารถที่จะนั่งทำงานยาวๆได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์สแกนดิเนเวียนนะครับที่ไม่ได้สวยงามแค่ฟอร์มนะแต่ยังเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพ ฟังก์ชันการใช้งานลงตัว แล้วก็รองรับสรีระเราได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือมันช่วยให้การพักผ่อนของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็เชียร์ให้มาลองดูของจริงนะครับที่โชว์รูมของเขามาลองนั่งนั่งเอนเอนปรับพิงได้เลยนะครับรับรองเลยว่าคุณจะต้องติดใจแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือเฟอร์นิเจอร์ของ IMG Comfort เนี่ยรับประกันสูงถึง 10 ปีด้วยนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับ เขาจะมีโชว์รูมอยู่ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดด้วยก็ตามที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ imgcomfort.com/th นะครับ หรือว่าโทรไปได้ที่เบอร์ 081 915 1662 รวมไปถึง Facebook IMGTHA ด้วยนะครับ วันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตามดูว่า EP หน้า ผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ ไปแล้วครับ